ไปถึงฟุตบอล เอฟเอคัพของอังกฤษกันบ้างนะครับอาร์เซนอลพบกับทีมนอกลีก
ครับ นอกลีกเลย
อื้อหือ
คำว่านอกลีกเนี่ยคือความห่างชั้นเนี่ยห่างชั้นกันค่อนข้างเยอะมาก
แหมก็สบายสิ ค่ะ
ครับ
ห่างกัน4ดิวิชั่น
โอ้โ
โอ้โ
คือ
ห
ห
ถ้าเกิดเทียบอาร์เซนอลอยู่ดิวิชั่น1เนี่ยนอกลีกคือดิวิชั่น5เลย
หวานสิคะ อือหื
โอ้โห
คือต่างกันประมาณ100กว่าอันดับ
อ
แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไปตามความไม่พลิกล็อก
<laughs> ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าอาร์เซนอลนั้นบุกไปเอาชนะซัตตัน ยูไนเต็ดได้ 2-0 แล้วก็เข้ารอบ 8 ทีมฟุตบอล FA ครับ
แบบ
นี่เป็นการแข่งขันของ
สบาย
เอฟเอคัพนะครับแล้วก็เจ้าบ้านที่อยู่นอกลีกซัตตัน ยูไนเต็ดเล่นในสนามหญ้าเทียมเดอะโบโรสปอร์ตกราวครับเจอกับอาร์เซนอลครับ นะครับและนี่ประตูขึ้นนำ 1-0 ครับจากอาร์เซนอลแม้ว่าจะส่งสำรองลงค่อนทีม หนึ่งนำ 1-0 จากลูคัสเปเรสนาที 26 นะครับนี่เป็นกองหน้าสำรองนะครับไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามแต่ก็จังหวะนี้ ยิงก็ไปดื้อเลยครับพี่ต้นครับ
เนาะ
<laughs> คือกองหลังเนี่ยอาจจะค่อนข้างสับสนว่าลูกนั้นจะไปเดี๋ยวจะไปสกัดจะไปขวางทางโกลเขาหรือเปล่าและนี่ก็ 2-0 ครับปิดท้ายจากทีโอวันคอร์ดเป็นลูกที่ 100 แล้วนะครบ 100 ให้กับเสื้ออาร์เซนอลนะครับก็เอาชนะไปได้แบบสบายๆ
อืม
2-0 อาร์เซนอลผ่านทีมนอกลีกซัตตันไปแล้วไปเจอนอกลีกอีกทีมด้วยครับ
โอ้โห
ค่ะ ทำไมสบายจังเลยอาร์เซนอลของเรา
ถือว่าเส้นทางค่อนข้างโชคดีนะ
<laughs> ราบรื่นมากโรยด้วยกลีบกุหลาบ
ครับไป
นะ
ค่ะ
เจอกับลินคอล์นนะครับในวันที่ 11 มีนาคมนี้ครับ
ค่ะ
เอาอาจจะได้เจอแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ก็ได้นะ
อืมไม่แน่นะ
เนี่ยฟุตบอลเสน่ห์ของ เอฟเอคัพของอังกฤษเขาแหละ